เรือ เบา ตูดตื่น หมดแล้ว มีใบบอกว่า อันนี้อะไร อันนี้น็อตมันเหรอ นี่มันมีน็อตด้วย
ฮะ
มันมีน็อตด้วย
แล้วบอกนะ
มีใบตัว ไม่มีใบหรอก อันนี้ให้เชือกมาทำอะไร อ๋อ เชือกชิงช้า เอ้า ไม่มีใบไหม เออว่ะ
บอกอยู่
<laughs> จินตนาการเอา อันนี้เป็นชิงช้าหรือเปล่า ชิงช้ามันจะอยู่ข้างๆ
อืม
ขนาดไอ้รถเข็นเนี่ยยังมีใบมาโบกเลยว่าประกอบยังไง ทำไมอันนี้มันไม่มีใบมา นี่อยู่ข้างหลัง แกะดู
มันเป็นสติ๊กเกอร์
น่ะ เออ มันไปตามรูปนั้นแหละ กบเลย อัจฉริยะ ดูรูปก็พอ เป็นสี่นะคะ เป็นสไลเดอร์ชิงช้าเด็กนะคะทุกคน
สติ๊กเกอร์
อันนี้สั่งมาในราคา ราคาปกติมันอยู่ที่ พันห้าร้อยนะคะทุกคน แต่ว่า ได้ส่วนลดเหลือพัน พันสองนะคะ นี่เนาะ เจบอกหวยถูก ซื้อมาให้เจนะคะ ไอ้รถเข็นนี้ประกอบเสร็จตั้งแต่เมื่อเย็นแล้วนะ มันให้รถเข็นมาด้วย อันนี้เราก็ประกอบเสร็จตั้งแต่เมื่อเย็นไปลุยควายมาแล้วนะคะ ไปลุยโคกควายแม่มาแล้วนะ ดูมันก็อาจจะเปื้อน เด็กน้อย เข็นไปลุยโคกควายไหมอันนี้ อันนี้ที่โยนลูกบอล มีนี้ให้ด้วย
ยังไม่มีรู นี่กันไก่
นี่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  ก็ให้มาเจาะรูเองไง
หมวก
ในแม่มันล่ะในตัวเมียล่ะ
ฮะ
นี่อีกตัวหนึ่ง
นี่จะอะไร มันจะผูก
ไม่มี
ในให้คง
แค่คงน้อยอะนะ
โอเค
ตัวเองมี Lazada ปะ นี่ เราจะเปิดรูปให้ดู นี่นะ เนี่ยมันเป็นแบบนี้ นี่ประกอบเสร็จมันจะเป็นอย่างนี้เพราะ
ไม่ใช่ ใส่ถุง
อันนี้พันหนึ่งร้อย ค่าส่งหกสิบห้าบาท มีสองสีนะ สีฟ้า กับสีชมพูนะคะ ก็ราคาจะเท่ากันเลยเนาะ
ใส่ทำไมรอดหัว
สีฟ้านี่ก็สวย
เข้า
ฮะ
รอดหัวเข้า
ทำไมอะ เออ มันมันเข้าได้แค่นั้น เจาะรูดี เจาะรูเพิ่ม
ต้อง
เอาให้มันหลวมๆมันจะเข้าง่าย
อันเนี้ย
ไม่มีหมดแล้ว นี่ค่ะราคาตัวนี้ปิด อ๋อได้ขาแล้วข้างหนึ่ง
นะครับ
เขาอีก ซื้อมาให้รกบ้านอีกแล้ว ถูกไหมนี่ อันนี้อย่าเพิ่งใส่ มันต้องชื่อมันต้องชื่อแบบชิงช้าใช่ไหม
มีคู่อันด้วย
<laughs> วิศวกะ รู้เรื่องเลย อ้าวโทษ ใส่เลยค่ะเธอ อันนั้นนะใส่ข้างหนึ่งอะถูกแล้ว
อืม
รอพ่อ มันเตี้ยขนาดนั้นเลยอะ
อืม
ใช่โบ ไว้ไว้บันไดด้วยนะ มันต้องมีที่ใส่บันไดด้วยนะ ไอ้ข้างนี้เลย ตัวเองหันข้างผิด ไอเนี่ยข้างบันได ใช่ไหม
ถูกแล้ว เอา
เรามาเจอกันตอนประกอบเสร็จกันเลยนะคะทุกคน ก็น่าจะอีกนานอยู่ ติดติดติดเพราะนมพี่เล็กนี่แหละ ติดเหลืองแท้ๆอ๋ออันนี้ก็เป็นรูปเป็นร่าง แล้วนะคะทุกคนดู ก็เหลือแค่ใส่เชือกแขวนชิงช้านะคะ ตรงนี้เนาะ ตอนนี้ก็ใส่ลูกกระต่ายให้มันก่อน เดี๋ยวมันมองไม่เห็น ใส่หูให้มันด้วย นู่นไงไอ้ดำดำ
Yeah.
ใช่ นั่นละ ใส่ปากครีมฟรีปากให้มันด้วยนั่นเป็นหนวดมัน
ไหนบ้าง
ดูไงสีแดง
จะไปทางไหน
เออจังสั้นละ ใส่ไปโหลด บอกว่าไอ้ ไอ้ กดลม
อ๋อมันก็ถูกแล้ว
ถูกหรือเปล่า
ไม่รู้
ไอ้กลุ่มมันต้องลงล่างไม่ใช่เหรอ
นี่นะ
เออ เห็นไหมเข้ารูปเข้าร่างเป๊ะ ผิดติดก็ติดเบียร์อีก ใส่หูหู อันนี้ก็จะเป็นชิงช้าสำหรับเด็ก สองขวบถึงแปดขวบนะคะทุกคนก็ มันมีอันสูงกว่านี้นะเหมือนของไอ้เคสนะเพราะมันสูงกว่านี้ใช่ไหมสำหรับเด็กคนโตประมาณเท่าโยเกิร์ตนะเออประมาณ เจ็ดขวบแปดขวบขึ้นไปอ่ะมันก็จะเป็น สูงกว่านี้นะคะทุกคน อันนี้ก็
ไม่มีลงไหม
เด็กสองขวบก็ให้เล่นแค่นี้ค่ะตีลังกามาตกหัวแตกหมดแล้วใส่เชือก
ไม่ใช่
เชือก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  นู่นไหน <laughs> ไหนวะ ไอ้สีขาวอ่ะเออ
ถูกไหม
นี่ รูน อันนี้เขาก็จะใส่ฝั่งนี้ สำหรับโยนลูกบอลนะคะทุกคน พอเอาแม่ให้หน่อยตัวหนึ่ง เอาเมียให้หน่อยตัวหนึ่ง
เออ เมื่อวานเอาแล้ว
ฮะ
เอาเมื่อเช้าแล้ว
<laughs> นี่ยืดหยุ่นได้ อันนี้เป็นลูกบอล เอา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  <laughs> ของแถมนะคะ โยนยังสิป๊อกนี่ หมุนไปโน่นแล้ว เขามีสายเข็มขัดให้ด้วย นั่งชิงช้า อันนี้ก็จะเป็นชิงช้าเด็กน้อยนะคะ ก็ จะมีกันตกข้างหน้านะ แต่ว่าเราไม่ได้ใส่นะคะ เพราะว่า ถ้านั่งแล้วมันจะลงยากนะคะทุกคน ก็ใส่แบบนี้แหละ มันก็ไม่ได้สูงมากนะ เดี๋ยวให้ดูเลนกว้างนะคะ โอ้เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ถ้าเอาขึ้นไปมันจะหักไหมพอ
ไอ้เดือ เขาก็หอยมันเป็น
ทดสอบไง ทำให้ลูกดู ลูกจะได้เล่นเป็น มันให้เท่ากันเลย เขาเขาต้องมัดข้างหน้าเตี้ย ข้างหลังสูง
เอากูให้มาตรงนี้
วางตรงไหนวางตรงนี้
นี่ไง
ตื่นมานี่เล่นเลยใช่ปะ
เชือกต้องมัดตรงนี้ มัดตรงนี้
เออใช่
อย่าให้มันขยับ เอาเสือมา
นี่เสือ เอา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  หัก ทดสอบ ทดสอบสวัสดิภาพนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็อาจจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคน